มาปราดโบราณฉันเพียรและเรียนรู้รถมองภาพพดเพ่งผิด พินิจสิ้น การรอยกรองรองครับนับว่าเป็นศิลปินในแผ่นดินก่อนเก่า โบราณกาล ชนทั้งพ้องก็มองเห็นว่าเป็นนักปราชญ์ประชาชาติยกย่อง โดยที่ท่านไม่มองผ่าน ศิลปินยกระดับเข้ากับราชการเคยปรึกษางานถึงจอมเท้าเจ้าแผ่นดิน แต่มาถึงศิลปินรุ่นเราอยู่ในเงามืดเงินกักฟืดงานกักว้อย มานั่งรอยกรองสิ้น จนโด่งดังวังให้เด่นและนั่งกินเป็นศิลปินรองครับ ก็นับว่าน่าเห็นใจ ไม่เหมือนดาวบนฟ้าหรือพวกดารานั่งคนเขาคลังยกยอง เพราะมันเป็นของใหม่ รัฐบาลท่านก็นุ่นน่าอุ่นใจความเป็นไทยเอกลักษณ์ เดี๋ยวนี้ชักให้เรรวน นั่งตะลุงมโนราท่านว่าเป็นของเก่าคนไทยเราเว้นว่าคลอง รัฐบาลตองสงวน เราเปรียบเสมือนสงวนป่าแต่พารถไปดันกันหมดควรป้อมชักชวนให้ดูนั่ง บางคนไม่ควังเลย นโยบายที่แจ่มชัดฟังแล้วให้คัดหูเมื่อเลี้ยงหมูไม่ได้ขาย ยังรอวันเชบไม้เลย เอกลักษณ์ชาวปักใต้เกือบจะให้ไปเลยเห็นว่าเชยเพราะชื่อนั้น ท่านบอกว่ายังโบราณ ไม่เข้าขั้นบัณฑิตบางโรงพูดผิดเพี้ยนบางล้อเลียนภาษาซับ ที่มานั่งคับคาน บางคนตายแต่ลืมตีนโดยสันดานกลับประจานศิลปิน ในแดนดินของตน งอผมเป็นนั่งอย่างห่วงพี่น้องนะเรื่องของนั่ง เราผมยังห่วงเรื่องของนั่งแม่นะ เราผมเป็นนั่งอย่างห่วงเรื่องของนั่งจะประทังไปได้ หรือวันข้างหน้าจะหลายพ้น ถ้ารัฐไม่ช่วยชนไม่ชายนี่ใครกังวลไม่ทันทนไทยไม่เถิด ไม่ชวนกันเชิดชูไทย เพราะ Made in Thailand เนี่ยมันเส้นขึ้นคัดเป็นสมบัติชิ้นเก่า นั่งตะลุงนี่เลยแม่คาดคนเอาใจใส่ ผมมานั่งบอกเล่าให้พ่อแม่ได้เข้าใจควักนั่งตะลุงไทยกับบ่าวสาว น้องน้าชาวไทยแลนด์ ผมภูมิใจคืนนี้ที่มีไทยอย่างพวกทานยังให้การส่งเสริมนั่ง ถือว่าทานยังห่วงแหน ถ้าท่านรักศิลปินทิ้นกำเนิด ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยแลนด์แล้วก็เชิญแควนนั่งลงชม ออกคืนที่นั่งปฐมมา งอเชิญแควนแควนนั่งลงชมเถิดนะแม่ คืนที่นั่งปฐมมา ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคน เราชาวใต้ สงวนไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของเราชาวใต้ก็คือศิลปินพื้นเมือง หนังตะลุงของเราคือวัฒนธรรมไทย ที่เราได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ สนใจและก็มาติดตามดูผลงานของกระผมหนังปฐมไอ้ลูกหมี เป็นสมบัติของชาวนครศรีธรรมราช ไปที่ไหนก็พ่อแม่พี่น้องท่านก็ให้การส่งเสริมกราบขอบพระคุณทุกๆท่าน คืนนี้พบกันแล้วเจอกันแล้วไม่มีอะไรที่จะติดมือมาฝากท่านหรอก นอกจากผลงานนิยายที่จะแสดงให้ท่านฟัง จากนิยายในเรื่องไอ้หนุ่มนาล่ม จุดเริ่มต้นของนิยายในเรื่องนี้ ผมจะนำท่านผู้ชมมาพบกับฉากแรกณดินแดนของนครศรีรัตนา องค์พระราชาผู้เป็นพระประมุข ของประชาชนทรงพระนามว่าพระเจ้าวงศ์สุทิน และสมเด็จพระนางเจ้าปิ่นเลขา ทั้งสองพระองค์ได้ปกครองไฟฟ้าประชาชนอยู่ในความสงบสุข ภายใต้ทศพิธราชธรรม แต่ถึงยังไงพระองค์ก็ยังต้องประสบกับภัยพิบัติ ภัยธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นกับมนุษย์ ภัยที่มันเกิดขึ้นกับมนุษย์มันมีสองชนิดด้วยกัน คือภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากมนุษย์ด้วยกันฉันจะส่งคนออกติดตามลูกของเราเป็นครั้งที่ยี่สิบก็ได้ ก็นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าทีเดียวเพคะ เออนี่ ทนายตำรวจนะ ขอให้ท่านออกเดินทางจากนครศรีรัตนาศรีรัตนาเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะ เริ่มต้นจากบรมราชวังแล้วก็เดินเลียบไปตามลำธาร นะจน สุดสายปลายทาง ไปสืบดูซิว่ามีทารกคนหนึ่งนะเมื่อคราวน้ำท่วมใหญ่นะน้ำกระแสน้ำได้พัดพาไป ไปอยู่ที่บ้านใคร และตอนนี้มีชีวิตอยู่แล้วก็หนุ่มแล้วยี่สิบปีกว่าแล้วนะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่ตัวเด็กคนนี้ที่มีอยู่ก็คือ ได้มีเหรียญเหรียญหนึ่งผูกติดคอเอาไว้ เหรียญนี้คล้ายๆกับรูปครุฑแล้วก็มี ข้อความอยู่ใต้ครุฑเขียนว่า เหรียญประจำประจำองค์วงราชวังราชวงศ์ของกษัตริย์แห่งนครศรีรัตนา เข้าใจไหมล่ะสืบรู้ว่าอยู่อยู่ที่ใครก็ขอดู ถ้าเป็นของแท้ก็มอบรางวัลให้เขาเลยเก้าล้านสิบล้านก็ว่ากันไปตามเรื่องนะ แล้วก็นำ เหรียญนั้นมาอย่างเรา เพราะต้องการจะเอาเด็กคนนั้นมาให้ได้เข้าใจไหมล่ะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะปราชญาไม่พ้นเกล้า ข้าพระพุทธเจ้าจะออกเดินทางปฏิบัติตามราชประสงค์ทุกสิ่งทุกประการพะยะค่ะเดินทางได้แล้ว เกล้าทูลลาพะยะค่ะ พระจอมวงศ์ทรงสั่งความ ลองให้เป็นไปตามที่เธอนิมิต น้องนะเป็นไปตามที่เธอนิมิต ลงพระบพิตรกลับเข้าสู่ปรางทองยังเศร้ามองสี นายทหารรับราชบัญชา บัดนี้จากธานีเลยจะตั้งคดีผู้สืบความ วันออกติดตามพระกุมาร แล้วออกติดตามพระกุมาร นำท่านผู้ชมมาพบกับณสถานที่ตำบลชนบท ตรงนี้เขาเรียกกันว่าตำบลนาล่ม โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนี้จะต้องสูญเสียเรือกสวนไรนา แล้วก็ชีวิตของประชาชน ด้วยกระแสน้ำเป็นต้นเหตุปีแล้วปีเล่า ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวของยายเสาซึ่งเป็นคนยากจน ยายเสาแกมีลูกชายคนเดียวชื่อว่านายวาสนา เดี๋ยวนี้วัยยี่สิบปีแล้วเขาได้แต่งงานแล้วกับผู้หญิงข้างบ้านชื่อชบาไพร อยู่กินจนกระทั่งว่ามีลูกหนึ่งคนชื่อว่าเด็กชายเด่น วันนี้สมาชิกภายในบ้านครบกันหมด มีนายเนือยนายนุ้ยนายเท่ง เขาจะคุยอะไรกันก็ติดตามฟังต่อครับ แล้วพอถึงดูร้อนเรานอนไส้ลูกน้ำไม่ได้ดอกพอแดดออกยางมันงด เดี๋ยวชีวิตจะหมดราศี เราเกิดมาจนอย่าอวดแซงแข้งคนมีอย่าอวดขี้ตามจาง ให้รีบสร้างเหนือและสร้างตัว เพราะงานคือเงินคืองานบันดาลสุขแต่ตานี้ทับมากลับทุกข์ หมดความสุขหนังปวดหัว เราคนจนพึงได้หน่อยนะแต่กายตัวเยามัวมัวเกลียดครานเรื่องงานทำ อ่านี่ลูก วันนี้แม่นึกไหวไม่แรงแล้วลูกก็แต่ว่านะจำเป็นต้องพูดต้องแรง ขันตาไม่พูดบางแรงไม่แรงบางทีพวกสู้หนิงเจ้ยกันอยู่ อันนี้มึงคิดได้ตาลูกฮะเดือนห้ามันไกลขึ้นมาแล้ว เขาหยุดตัดยางกันแล้วเขาเรียกว่าเขาปิดกรีดกันแล้วแต่พอมั่งนี้ปรากฏว่าคนมันลงดอกไอ้น้อยๆน้ำยางก็เริ่มออกมั่งอีที่ดุยวิ ทีนี้เราชาวสวนยางคนอยากจนนี่ลูกอย่างยางอยู่ข้าวต้นหยิบต้นกันถ้าไม่ตัดยางแล้วกินอะไรอะลูก นี่มือสู้นอนกันเทียงมันน่าได้กินไม่ลูกเออ นี่ถ้ากว่านี้สู้แค้นไปตัดพอได้สักโลสองโลก็พอได้ซื้อเคยซื้อเกลือกันนี่ไม่พุดกันไม่เรียกแล้วไม่ไหวเออแม่ครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะมาคุยกับแม่ครับเป็นเรื่องที่สำคัญและก็จำเป็นด้วยค่ะ เรามีเรื่องจะมาคุยกับคุณแม่ค่ะ เออไอ้วัดหน้าลูกเบ้าแม่กับอีชาบ้าเพลยลูกไปมันนี่ปรึกษากับแม่เลยไอ้มาซ้ำตัวข้างหลังนู่นล่ะ อ๋ออย่าเรียกมากันเลย สัตว์ว่าแหกันอรอ อย่าไปว่าแกเครียด เห็นไปทั้งหมดเรากี่ครานกันเห็น สั่งเหยียดเอ้า จะมืออยู่ปะนั้นเลยมึง อันนี้ก็พอแรงเนี่ยก็มันเที่ยงไม่ใช่เที่ยงนี่แรงพร้อมกันนี่อืมแหละ ไอเราทำไรไม่รอดลูกเออเออท่านทำได้ไม่รอดแต่ทำเต้ามันจับพุดเลย รู้ปะเจ้มดเด่นเจ้มด แล้วมึงมึงไม่ทำไรกันจริงไม่ไหวไหวกันจริง ไอ้เถงว่ากี้คลานไอ้หนุ่ยก็กี้คลาน ฮาโรมั่งวันนี้วันหยุดราชการเนอะ ราชการไอ้ราชกินนะเออ กูเว้นสู้ไม่ใช่ทำไรเต่าแต่เด็ก ฮาโรมาแต่ไหนมามาอยู่กับกูแล้วไม่ไปเลยนี่ เลยไปไหนลาวอ่ะพอได้อยู่พอได้กินแล้วอ๋อ มึงอยู่ไหนถึงบ้านเนอะไหนบอกกูมั่งที่ อ๋อมึงปักปวกเป่าเทงตัวท่อเพื่อ ผมรู้ข้าวมาแกชื่อเทงพ่อชื่อถุยแม่ชื่อทาง <laughs> เออแล้วก็พอแกบวชเป็นพ่อฐานอยู่ที่วัดถวดทอง อันนี้จบนักทำทูเป็นนักเทศ <laughs> จัดมาต้านบ่พอถึงได้อง อันเลยแล้วแม่มึงหลายทิ้ง ชื่อแม่ทางกับ ตีนโถค่ายปลาทูทอดกับลูกทอนอยู่กับลาดเปิดไทยนั่นนะ คันนี้เลยตอนต้องจากอำเภอทิ้งกับสายปันปื้อก็ต้องจากอำเภอทิ้งอ่ะเพราะว่าอดทอมอ๋อ นั่นนะ อ่าก็เลยย้ายไปอยู่ทับเทียงกับ ก็วันนั้นไปลาดทับเทียงก็ไปซื้อกระทิง เอามาทำได้อะ
เอามาอ้วนถอม
อ๋อ ก็ปรากฏว่าพอซื้อถมแล้วก็แม่ค้าลืมตั้งทอนผมก็เลยทวง คราวนี้ตอนที่ยื่นทวงตั้งทอนนะก็พอดีพบนั่งสุทิพอ่า ก็ทักทายไปทักทายไปในฐานะเป็นคนไทยครับนั่งสุทิพชวนไปที่ทับ
เสร็จแล้วก็ไปไปไปที่ทับกับนั่งทุติบ
อืม คราวนี้ช่วงนั้นผู้แทนพรรคไทยรักไทยพาพนธานจากกรุงเทพมาทอดผ้าป่าที่ปะทิว เขาก็โทรบอกประธานว่าอีเล่นั่งสุทิพและก็บันทึกเทปถ่ายทอดทางโทรทัศน์ แล้วก็ ตอนที่พวกนั่งสุทิพเดินทางไปอำเภอปะทิว รถทีมนั่งสุทิพมาถึงคลองถอม
ฮันแหละปากทางเข้าปั๊มปตทว้า
ท่อท่อพี่นะ ก็ปรากฏว่ารถลอถูแล้วก็น้ำมันท่วม
ถึงทำเพื่อกะกะกะเลยรุ่นทอก
อ๋อ อืม คราวนี้ตอนที่ลูกคูนั่งสุทิพกำลังรุ่นทอกนั่นแหละครับผมก็รุดทอมทันที กันในทีมนั่งสุทิพกันนินทากันทูทีทูทีแต่พวแทก ห้าวายเทงกินทอมทำเป็นเท
เหยียดว่านกระเทย
อ๋อ เหลืออยู่ปะนั้นนะมึงอัน ผมก็ทุบกับไม้โทเข้าถ่ายถ้อยคนที่ซ่องที่แต่ไม้โทกับมันทนไม่ทน
ปันเปลือ ฮักช่องถอน
อ๋อ ก็เลยออกจากนั่งสุทิพแล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมาพบ <laughs> ท่านพระพุทธทาสแล้วก็เลยบวชเป็นนักเทศน์กับแค่นี้ชีวิตผมอ๋อ